กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของไทยในปัจจุบันเริ่มเห็นแสงสว่างมากขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีออกมาประกาศสร้างความชัดเจนในการเปิดประเทศรวมถึงสถานศึกษาต่างๆเตรียมความพร้อมเปิดเรียนแบบออนไซต์นั่นเป็นเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศได้รับวัคซีนอย่างครอบคลุมและทั่วถึงแล้วแต่รัฐบาลยังจะต้องดำเนินมาตรการควบคู่กับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้ไปด้วยแม้ว่าส่วนใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือและกลับมาเปิดกิจการบ้างแล้วก็ตามนะครับ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้างหรือรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะอายุเกิน 65 ปีที่อยู่ในกลุ่มแรงงานนอกระบบไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดสำหรับแนวทางการจ่ายเงินเยียวยาเพื่อช่วยรักษาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ประกอบอาชีพรถรับจ้างกลุ่มดังกล่าวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณณภัสสรแก้วคำได้สอบถามรายละเอียดจากคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสศช.เราไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขณะนี้คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสศช.นะคะพร้อมที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการให้ความช่วยเหลือคนขับรถแท็กซี่และผู้ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มีอายุเกิน 65 ปีผู้ที่จะได้รับการให้ความช่วยเหลือจะมีคุณสมบัติอย่างไรคะท่านคะ
คือโดยหลักที่เราทำเรื่องของการเยียวยามาตั้งแต่มีการประกาศข้อกำหนดของศบคนะครับตั้งแต่ฉบับที่ 25 จนมาถึงฉบับที่ 30 นะครับเป็นพื้นที่สีแดงเข้มสูงสุดแล้วก็เข้มงวดนะครับทีนี้เนี่ยผู้ประกอบอาชีพนะครับที่อยู่นอกระบบประกันสังคมเนี่ยเอาเข้าระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยก็จะต้องไป ลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ถูกไหมครับทีนี้ปรากฏว่าในกฎหมายเนี่ยของประกันสังคมเนี่ยเขากำหนดอายุเอาไว้ว่าจะต้องไม่เกิน 65 ปี ก็จะมีกลุ่มพี่น้องที่ขับรถรับจ้างนะครับรถแท็กซี่กับรถจักรยานยนต์สาธารณะเนี่ยที่มีอายุเกิน 65 ปีก็เลยเข้ามาที่ระบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลยให้ทางกระทรวงคมนาคมนะครับเป็นหน่วยงานที่จะรวบรวมข้อมูลของผู้ที่ประกอบอาชีพขับรถยนต์รับจ้างเนี่ยแท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับที่อายุเกิน 65 ปีแล้วก็ สำหรับขอความช่วยเหลือในการที่จะเยียวยานะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีการล็อกดาวน์นะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวจำนวนของ ผู้ที่อยู่ในระบบที่เป็นรถยนต์รับจ้างแท็กซี่แล้วก็จักรยานยนต์เนี่ยที่อายุเกิน 65 ปีเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 16,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้รับการเยียวยาตามเกณฑ์นะครับก็คือ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับโดยกลุ่มที่เป็นผู้ที่อยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะครับตามข้อกำหนดฉบับที่ 25 กับ 28 เนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท 2 เดือนส่วนกลุ่มที่อยู่ใน 16 จังหวัดตามข้อกำหนดฉบับที่ 30 เนี่ยก็จะได้รับ 1 เดือนครับ
ค่ะท่านคะแล้วขั้นตอนหลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติแล้วนะคะท่านแล้วมาตรการการจ่ายเงินเยียวยาเพื่อช่วยเหลือจะเริ่มต้นอย่างไรคะท่านคะ
ก็จริงๆก็คือเดี๋ยวทางพี่น้องผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับที่มีอายุเกิน 65 ปีนะครับจะต้องไปแสดงตนนะครับลงทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกนะครับซึ่งเดี๋ยวกรมขนส่งทางบกเขาก็จะจัดจุดให้ลงทะเบียนนะครับเพื่อแสดงตัวตนนะครับแล้วก็จะต้องมีบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับกับเลขบัตรประชาชนนะครับจะได้โอนเงินเข้าไปที่บัญชีของทุกท่านได้เลยโดยตรงนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องรีบดำเนินการตรงนี้ครับทางกรมขนส่งทางบกก็ต้องรีบจัดจุดลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบทานข้อมูลนิดนึงนะครับกับทางระบบประกันสังคมด้วยนะครับครับ
ค่ะแล้วคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้นะคะจะไม่ซ้ำซ้อนกับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมโดยสามารถตรวจสอบได้อย่างไรบ้างคะ
อ๋อไม่ซ้ำซ้อนกันครับเพราะว่าเราจะเอาข้อมูลที่ท่านมาลงทะเบียนเนี่ยครับ ไปสอบทานกับฐานข้อมูลของระบบประกันสังคมด้วยนะครับเพราะว่าท่านที่เป็นผู้ขับขี่รถรับจ้างเนี่ยอาจจะมีประกอบอาชีพอื่นไว้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีการลงทะเบียนมาตรา 40 ไว้ก่อนล่วงหน้านานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวอันนี้จะมีการไปสอบทานข้อมูลอีกทีหนึ่งครับแล้วก็เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะโอนเงินให้ทางบัญชีที่ท่านผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะก็มั่นใจได้ว่าจะมีระบบป้องกันการลักไก่ได้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับมีครับมีครับอันนี้มัน ก็เป็นเงินของรัฐนะครับที่เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนในยามที่ยากลำบากนะครับ เพราะนั้นก็เดี๋ยวก็คงระบบตรวจสอบอันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วครับทางกรมขนส่งทางบกเขาทำระบบไว้นะครับ
ค่ะคาดว่าเม็ดเงินก้อนแรกที่จะเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือจะสามารถโอนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้ในช่วงไหนคะ
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถแท็กซี่ส่วนบุคคลกับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับอันนี้ก็จะมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อันนี้กลุ่มแรกเนี่ยถ้าไปแสดงตัวตนนะครับลงทะเบียนไว้ก็ ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยเนี่ยก็น่าจะจ่ายเงินออกมาได้ก่อนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ขับรถยนต์แท็กซี่นะครับที่ ที่เช่าขับกับทางสหกรณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เดี๋ยวทางกรมขนส่งทางบกก็จะมีการตรวจสอบกับทางสหกรณ์ด้วยนะครับว่าท่าน เป็นผู้ขับรถยนต์เช่าขับรถแท็กซี่ของสหกรณ์ต่างๆนั้นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะมีการตรวจสอบเหมือนกันครับผม
ค่ะก็เรียกได้ว่าต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นโครงการนี้นะคะจะช่วยรักษาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ประกอบอาชีพรถแท็กซี่แล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ได้มากน้อยเพียงใดคะ
ก็จริงๆเม็ดเงินที่ใช้สำหรับจำนวนประมาณ 16,000 กว่ารายนะครับก็อยู่ที่166 ล้านนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินที่ทางผู้ขับรถยนต์รับจ้างนะครับที่เข้าข่ายเนี่ยท่านก็จะได้มี เงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะครับในยามที่มีความยากลำบากครับ ผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คงด้วยวงเงิน166 ล้านนี่ก็คงไม่เยอะนักนะครับเพราะว่าเงินมันค่อนข้างน้อยนะครับผม
ค่ะข่าวสุดท้ายนี้นะคะท่านเลขาสศช.มีอะไรจะฝากถึงกลุ่มผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ควรปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการนี้ด้วยค่ะ
ครับก็จริงๆก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะครับว่า เดี๋ยวทางพี่น้องที่ขับรถแท็กซี่แล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างที่อายุเกิน 65 ปีนะครับ ที่ยังประกอบอาชีพอยู่นะครับเดี๋ยวคงจะต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนิดนึงนะครับโดยเฉพาะจากทางกระทรวงคมนาคมโดยกรมขนส่งทางบกนะครับว่า จะให้ไป ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็ ดำเนินการตามที่ เงื่อนไขที่ทางราชการกำหนดไว้นะครับก็จะได้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับเงินตามที่ท่านควรจะได้ครับผม
ค่ะเรียกได้ว่าในวันนี้ท่านเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้มาสร้างความกระจ่างถึงขั้นตอนในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างครอบคลุมโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ให้บริการในระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นแรงงานนอกระบบค่ะในวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับยินดีครับสวัสดีครับ